กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะฮะคลิปนี้มีคนขอมานานมากนะครับผมก็คือกราฟใน meta เออลุงแสงใน meta แซทเทิลใช่ไหมเออนะครับผมคือตอนแรกผมมองแบบว่ารู้สึกว่ากราฟ meta เนี้ยมันต้องมีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับผมคือยุคก่อนเนี่ยคือมันแบบไล่ฆ่าได้แล้วมาในยุคแซทเทิลก็แบบ ตัวประโยชน์มันก็เลยน้อยลงนะถ้าใครอยากเล่นกราฟยุคนี้ผมบอกเลยว่า damage สำคัญมากๆนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าผมหมกเม็ดมานะครับผมคือ damage ผมเนี่ยใส่แบบสุดจริงๆนะครับแล้วผมก็ทำการเพิ่มนะครับผมสร้างความเสียหายธาตุมืดนะเออนะครับผมได้กิก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โห นี่แรงมากผมบอกเลยว่าแรงมากแล้วก็ damage ผมเนี่ยใส่ไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะก็คือจะไม่มีเลือดเลยข้อเสียบอกก่อนนะฮะว่ามันบางมากมันโดน <laughs> ลุงแสงทีเดียวตายนะทีเดียวตายนะย้ำแต่มันแลกมากับอะไรครับแลกกับ damage โคตรแรงเลยเว้ยคือตอนนี้กราฟผมเนี่ยเอ่อ boost มันใกล้ boost สามแล้วนะครับใครห้าร้อยเศษใช่ปะซึ่งเอ่อผมใส่ damage ตรงนี้เข้าไปเนี่ยแล้วก็ใส่เพิ่มความเสียหายเข้าไปเนี่ยผมบอกเลย damage แม่งระดับ boost ตันอ่ะเออมันต่อยทะลุแซทเทิลเละเทะไปหมดนะฮะคือก็เดี๋ยวเกม gameplay นี้เดี๋ยวเล่นให้ดูใช้ก็แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรไปมากกว่านี้เลยนะก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมใคร sup เยอะผมนี่บอกเลยได้เปรียบมากนะเดี๋ยวผมทำ boost สามเลยรีวิวทีหนึ่งนะครับคลิปนี้จัดเต็ม gameplay ให้ดูแน่นอนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละครับผมมาอยู่กราฟนะเรียกว่า full damage จัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะตบหมดนะฮะแต่ว่าตัวผมเนี่ยบางไปหน่อย <laughs> ข้อเสียโดนรูดทีเดียวตายอะไรประมาณนี้ นี่ไงทักทายไปก่อนจะรู้ทำไร อืมสวย ต่อยโอ้ยบูโฮไปทีนึงอืมอุ้ยเกือบตายนะ ยอดชมินหนีออกมา อืมโอ้ เปิดมาก็ตายเลยโอเคครับเกิดมาอีกหนึ่งรอบนะฮะมาแล้วโอ้เมื่อกี้เข่าอ่อนตายง่ายเกิน แต่ damage คือแรงมากนะครับเดี๋ยวแลกมากับ damage นะยุคนี้กราฟไม่ต้องมีความถึกแล้ว เน้น damage สู้ไปเลยเออมาได้อ้าวเรียบร้อยเลยครับบูโฮอืมสวยถึงบูพอดี อืม ใครใครดึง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 อืมสเทิร์นเหรอ สวยระวังลุงแสงนะลุงแสงแม่งเยอะ โอเคเรายึดไปก่อนห้าศูนย์ จินเบนะครับผมมีพวกจินเบด้วย ตานี้ ไม่ไงไม่โดนโหนผิว ตรงกลางใครวะ ลุงแสงแนะ ผมไม่ค่อยอยากชนกับลุงแสงเท่าไหร่วะ อุ้ย <laughs> สเตลมา จำสแกต่อยหน้าไปทีนึง เรียบร้อยครับผมโหสองหมื่นลุงแสง โดนนะโดนดึง อืมไม่โดนจังหวะ แม่งวาร์ปเก่งแม่งวาร์ปเก่งไง อืมอืมอืมต่อยแม่งเลยอุ้ย บูโฮไปทีถึงเรียบร้อยอ่ะ อือหือเก็บหมดใครมาไม่รู้ตายหาหมด <laughs> มาดิ โอ้เล่นแล้วโคตรมันนะ เทิร์นติดบูทหน่อยน้องติดบูทอืมกาแล็กซี่ตายเนี่ยบอกก่อน ทำไร ไม่ไอโดนไปก่อนโอ้โหจะเทิร์นไม่โดนนะเมื่อกี้ กันอืมโอ้โหไม่ถึงติด โอเคอึ้งแถวสองก่อนตรงนี้ เรียบร้อยครับ คิซารุนี่ โอ้โหต่อยเข้าไปหมัดรุ่นรุ่นหมัดรุ่นรุ่นหมัดรุ่นรุ่นเรียบร้อยแกพึ่งผลปิกะปิกะเยอะเกิน โดนเราไปก่อนหมัดรุ่นรุ่นอืม อืมบูโฮ โหท้ายเกม นี่กาแล็กซี่อีกหนึ่งทีเรียบร้อยเก็บหมดฮะโหหลานรักตายหาหมด <laughs> โคตรมันเลยอ่ะกูฆ่าเป็นน่าจะสิบตัวได้โอเคไปดู gameplay ต่อไปนะครับ โอเคครับมา gameplay ต่อไปนะฮะบาลานเจียกลางคืนนะครับผมตอนนี้ เราไปกลางเลยปะทะนะฮะตัวนี้ ไม่เหมือนแฟรงกี้นะแฟรงกี้แถวสองตัวนี้เล่นแนวหน้าได้อ้าว ทำลายนิกะโอ้โหนิกะคุณดูเลือดนิกะเลยแล้วก็บูโฮเรียบร้อยหลานรักตอนนี้ไม่มีลุงแสงก็หวานเจี๊ยบ อืมอ้าวไอหลานรักแกหลอยธงเหรออืมหลอยธงทำไม โอ้ยต่อยโดนเฉย อืมแม่งเอ้ยเราไม่ใช่ใช้เหลี่ยงไฮโดนะไม่รู้ได้อยู่ อืม เกือบตายเนี่ยมันบางไปนิดนึง เวน เวนอุ้ยเกือบ อืมมันดอทมัน perfect guard เมื่อกี้ ดอทมิน ทำล้มอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยอ่ะโอ้โหเด้งเลือด กาแล็กซี่อิมแพคโอ้โห ไอ้ลูกทรพีตายไปแล้วหนึ่งตัว เหลือนิกะพี่เองนะพี่เอง ขอแล้วกันอืมเรียบร้อยแตก เกือบโอ้โหเราเกือบตายนะเมื่อกี้ <laughs> เติมเกตก่อน อืมเติมเกตแป๊บเติมเกตแป๊บ นิกะว้ามานะ ไม่มีลุงแสงก็เล่นง่าย ถ้าเจอแค่นิกะนะผมบอกเลยว่าใช้เซตนี้นะโอ้โหแม่งแป๊บเดียวตายอ่ะ <laughs> อาคา อาคาเป็นไรอ่ะ โอ้ย มาแล้วมาข้างแล้ว ติดบูทดูด้วยติดบูทหลานรัก เขกกะโหลกไปทีนึงโอ้โห เกือบตายไม่มีการตายเจ๊งนะเรียบร้อย อืม ธงบน โอ้โหไม่ถึง เฮ้ย โดนสะเก็ดโดนสะเก็ด ระวังลุงแสงตัวเดียวอะ โอเคเราโซนข้างหลังนะเขาไม่มีวิ่งแล้ว อืมโอเคสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่เหรอเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ฉวยโอกาสเลย โอ้โหแตกหมดแล้ว อ้าวไอ้มังกร ดากอนบอลเหรอดากอนบอลเรียบร้อยดิครับตายดิใครอัญเชิญมาเนี่ย ลูกแก้วเหรอ นี่ไม่ได้ลุกมาไอ้หลานรักไปไหนอะหลานรัก หลานรักโอ้โหโดนเกะกะโหลกไปทีนึงหดตัวหดเลยเป็นไง อือหือโดนไปอีกฮะ มีสองตัวอ่ายนี่ เมื่อกี้แกใช่ไหมแกต่อยปูใช่ไหมเออนั่นแหละ อะไรไอ้นี่เผือกเผือก เอ้ยเกือบไอ้มังกรอัญเชิญมาอีกแล้ว นี่ไงลูกศิษย์ ไอ้ลูกศิษย์คิดล้างครู ไม่ <laughs> มังกรอัญเชิญทำไมโอเคแล้วผมจบไปครับเกมนี้เดี๋ยวไปดูยาวๆฮะ เอาละครับด่านเดิมนะด่านของโอ้โหแต่เน็ตขีดเดียว ช่วงนี้เซิร์ฟห่วยนะครับผม อืมโอเคเรายึดไปก่อน สวย ธงนำไว้ก่อนค่อยไล่ฆ่า อืมโอเคยึดชมิน ลงมาตายนะบอกก่อนเรียบร้อย <laughs> ไม่ดูตาหมาตาเรือเออเรียบร้อยนี่กะตายอีก ไอ้หลานรัก แม่งแก้ทางเกินอ่ะใช้เซตเนี้ยบอกเลย ใครต่อยนิกาไม่เข้าแนะนำฮะ เปิดตู้สีดำเลยนะ อืมไม่โดน นี่ไงแถวสองไปดิแถวสองไปดิ บูโฮอุ้ยซาโบยังไม่รอดอ่ะ ห้าศูนย์พูนสวัสดิ์ ข้างบนว่าไงจ๋าเออใครดึง perfect guard ทำไม perfect guard ทำไมอืมต่อยไปเลย เฮ้ย ผิดผิดผิดมันอยู่ทางไหนวะ อืมบักล้มอยู่บักล้มอยู่อุ้ยตรงบ้าน แอบดึงแอบดึงเหรอขโมยธงดอทหนีออกมาให้เขาดอทไปทีนึงเออเรียบร้อยอะตายไม่รอดโอ้โหโดนดักทางเกิน อ่า perfect guard แล้วก็เรียบร้อยเลยไอ้ปู่หลานหลานปู่ตายหมดแล้วฝั่งนู้น ดื้อดื้อยอยมันไม่ดึงไงยังจะดึงไงดื้อ ดื้อทำไมดื้อทำไมอืมบูโอ้โหน้องงูยังตายกาแล็กซี่อิมแพคแถมอีกหนึ่งที อืมแล้วก็แถมอีกหนึ่งที <laughs> ใครเล่นเออบูทหนึ่งยังเอามาเล่น โคตรมัน โอ้ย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 ได้เสียได้เสียช็อตเนี้ยได้เสีย อืมอืมอ้าวอ้าวไม่จบไม่จบ ยังจะมาให้ยังจะมาให้ถูกฆ่าไม่จบโอ้ย เราติดบูทไว้แป๊บนึง อืมอ้าวไม่ได้ชิวสวยแล้ว หนีออกมาอืมแตกสวยเรียบร้อยได้ชิว อะไรอะไรอืมเป็นหัวใหญ่แล้วเท่ไงวะ อืม เรียบร้อยฮะ perfect guard พลาดก็เสร็จโจร อืมโดนอีกโอ้โหมันล้มเปล่าไม่ใครตายเลย โรเจอร์ไปไหนฮะไปไหน ไม่ต่อยต่อย skill หนึ่งจะมาแล้วใกล้บูโฮใกล้บูโฮใส่หน้าอ้าวได้ท้าทายท้าทายนี่ หมัดกระดาบ อืมยังไม่จบโอ้ ติดโอมติดไฟเลย ติดเคาน์เตอร์โอเคไม่เป็นไรครับธงน้ำอยู่ โหเล่นโคตรมันน่ะ โอเคเสียธงไปแล้วนะ ศูนย์เรียบร้อยครับผมหูแต้มเกือบหมื่นโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับผมอยู่ในด่านเดิมนะฮะโอ้โหตอนนี้เจอแซทเทิลแล้วนะครับเดี๋ยวดอกชนกับมันหน่อยนะครับกดไม่ค่อยเจออะไรยุทธมิน อืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงมาทำอะไรโอ้โห ดูดิเลือดเหลือหนึ่งอะ ไม่ต้องมีสตรง stack ก็ได้บอกเลยอืม อ้าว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 ทำอย่างนี้ ใครเลี้ยงแกมาไอ้นิกาเออนี่ไงโอ้โห ไม่ตายนะแซทเทิล เนี่ยถ้าเลือดเหลือประมาณนี้ผมว่าเคกะโหลกทีแซทเทิลตายนะอ้าวเลือดเต็มเฉย อืม มาเด็มาเด็มาเด็ฮะ warp โกงเหรอ warp โกงเหรออืมไปไหนอะอ้าวหนีไปแล้ว โอเครอมันดึงมันน่าจะ warp มาอยู่ เรียบร้อยสวยอืมเรียบร้อยมีกาแล็กซี่ อืมแล้วก็เรียบร้อยอะแกจะมีกี่เกตก็ตายหมดอะ <laughs> โอ้โคตรตึงเอ้ยตรงนั้น ตรงนั้นโดน อ้าวเรียบร้อยดิจินเบ อืม ซาโบนี่ตัวปัญหานิดนึงติดบูทพอดีรอด อืมสวยตายป่ะไม่ตายนะ ไม่เข้าไอ้น้องบัฟเดฟมา เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้หลานไอ้หลานมาทำไรดอทมินไปไหนฮะหลานรักโอ้โห เคกะโหลกไปทีฮะ เล่นโคตรมันนะคือท่านนิกะอะไรแต่แพ้ตัวเดียวนะลุงแสงอะผมพูดจริงนะ ผมเซตที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ถึกนะ อืมใครมาตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับสเทิร์นต่อยต่อย ไม่ดึงไม่ดึง ไม่เงี้ย อืม คมคมเรียบร้อยเลือดเหลืออ่าเลือดเหลือประมาณนี้เรากาแล็กซี่น่าจะเข้าอยู่นะ นี่เรียบร้อยแล้วเก็บอ้าวแถมแถมไปอีกหนึ่ง <laughs> อืมโอ้โหจินเบตอนนี้พี่เกิดน้อง กราฟผมเกิดนะฮะ อืม โอเคระวังตัวนิดนึง อือหือกาแล็กซี่อิมแพคสวย โอ้โหกราฟแตกหมดอะ จะรออะไรอะไรเคาน์เตอร์มั่วเคาน์เตอร์มั่ว ไอ้กราฟตัวนี้ทำไรอืมอืม โอ้โหติดบูนะต่อยทีเดียวก็ตายฮะ อืมเก็บหมดไม่สนลูกใคร กาแล็กซี่อิมแพคโอ้โหมันมาก ทำไรอะอันแน่รู้นะมาทงนี้รู้นะมาทงนี้เหรอ skill หนึ่งใช้ไปแล้วก็ไม่หนีไม่ออกหนีไม่ออกครับ เรียบร้อยครับโอ้โหกดกดเลย เก็บอีกโอ้โหเรียบร้อยโคตรแรงแต้มหมื่นกว่าอันนี้โอ้โหนึกถึงสมัยที่เขาเข้ามาใหม่ๆโอเคไปดูอีกสักหนึ่ง gameplay ละ เอาละครับผมมาอีกสักหนึ่ง gameplay แล้วกันนะฮะอืมยึดก่อน ตอนนี้มีลุงแสงด้วยว่ะ ระวังอ่ะกด skill หนึ่งไปละ อืมนิกะนิกะเหรอ เซเฟอร์นี่ชอบเลยนะมาดักลุงแสง มู ระวัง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 ฝนหลวง โอเครอจังหวะก่อนลุงแสงนี่เราตบได้อยู่นะถ้าเลือด ถ้าเลือดเขาต่ำ อ้าวแตกไปแล้ว ระวังแซตเทิล ใครมาอีกใครมาอีก แซตเทิลเหรอ อืมไหนอุ้ยมันใช้ skill หนึ่ง ต้องระวัง skill หนึ่งเขานะ ผมยุ่งล่างกับโซนก่อน อยากตบแซตเทิลยังเว้ย อืมนี่เรียบร้อยไม่ใช่ตบผิดตัวเรามีกาแล็กซี่นะ บูโฮดักไว้ก่อน มันจะมีกี่ gauge เราไม่สนนะครับเรากาแล็กซี่ไปเลยสาม gauge แตก <laughs> โคตรเกรียนไม่กลัวเลยนะอืม กราฟแม่งแก้ได้เฉยเออดึงได้ ใครมาอีกอะ ลงมาทำไมเลือดเหลือหนึ่ง เจอพี่โซนก็จบฮะ ระวังจินเบเอ้ยจินเบอ้อมจินเบอ้อม เฮ้ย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  อืมไม่ไม่ดึง อะไรแล้วก็กาแล็กซี่ไปหนึ่งทีสวยคมคม อ้าวลุงแสงมันไปไหนอะ อุ้ยไม่โดน ผมช่วยได้ผมช่วยได้เดี๋ยว <laughs> เรื่องมันเต็มมา อ้าวจบไปแล้วนะครับผมโอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกราฟนะหวังว่าจะจุใจนะสำหรับใครที่รอดูพี่เล่นกราฟนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ